คุณผู้ชมคะการพบแรงงานเมียนมาป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะตอนนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่มีการเข้มงวดป้องกันตามชายแดนมากขึ้นค่ะเพราะว่าขณะเดียวกันก็พบการลักลอบเข้าเมืองของกลุ่มแรงงานเกิดขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่อาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการระบาดโควิด -19 ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเดี๋ยวเราจะไปติดตามจากคุณปัดนะคะคุณปัดอยู่ที่อำเภอแม่สอดคุณปัดคะตอนนี้ชาวบ้านมีความตื่นตัวมากขนาดไหนคะ
ครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับชาวบ้านที่นี่มีความตื่นตัวเป็นอย่างมากนะครับในการป้องกันตัวเองด้วยการนำหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ครับขณะที่เมื่อวานนี้นะครับทีมสาธารณสุขจังหวัดตากได้ลงพื้นที่เพื่อคัดกรองแรงงานเมียนมากว่า 500 คนในพื้นที่นะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับพบแรงงานในพื้นที่ ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 6 คนครับ ชาวชุมชนไผ่ล้อมและหนองบัวคำอำเภอแม่สอดจังหวัดตากต่างสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับขณะที่ร้านค้าในชุมชนนำเชือกมากั้นไว้เพื่อเว้นระยะห่างระหว่างลูกค้านะครับหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่เป็นแรงงานเมียนมาจำนวน 6 คนครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับตลอดทั้งวันแรงงานเมียนมาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหนองบัวคำและหมู่บ้านไผ่ล้อมกว่า 500 คนทยอยเดินทางมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับ ขณะที่ทั้งสองชุมชนได้มีมติร่วมกันในการขอความร่วมมือแรงงานเมียนมาที่มาเช่าที่พักในพื้นที่ให้อาศัยอยู่ในบ้านนะครับไม่เดินทางไปมาระหว่างหมู่บ้านและหลังเวลา 21 นาฬิกาก็ห้ามแรงงานออกจากบ้านครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติมเป็นวงกว้างครับ
ตอนนี้ก็ไอ้พวกแรงงาน ก็คือให้อยู่เฉพาะในบ้าน3 ทุ่มนี่ห้ามออกจาก เคหสถานครับ ครับ ก็ให้เขาอยู่กักตัวอยู่แต่ในบ้าน ถ้าสมมุติว่าออกไปไม่ใส่แมสก็จะมีการตักเตือน
ขณะที่การลักลอบเข้าเมืองยังคงมีอยู่นะครับล่าสุดทหารตำรวจและฝ่ายปกครองจับชาวเมียนมา 6 คนที่เขตติดต่ออำเภอท่าสองยางและอำเภอแม่ระมาดนะครับพร้อมจับกุมบุคคลสัญชาติไทยเป็นชาย1คนซึ่งเป็นผู้นำพานะครับพร้อมด้วยรถยนต์ซึ่งเส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้นั้นเป็นเส้นทางของขบวนการขนส่งแรงงานต่างด้าวและขบวนการการค้ามนุษย์นะครับ ข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายงานยอดผู้ติดเชื้อของวันที่ 21 มกราคมนะครับว่ามีผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 125 คนหายป่วยแล้วจำนวน 47 คนรักษาตัวอยู่ที่ 76 คนและเสียชีวิตจำนวน 2 คนครับ ครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากนะครับโดยทางผู้อำนวยการนะครับยืนยันว่าการแพร่ระบาดในพื้นที่นั้นถือว่าน้อยมากครับซึ่งจำนวนตัวเลขที่เห็นอยู่นะครับว่าเป็นจำนวนมากนั้นเป็นการรับคนไทยที่ทำงานจากฝั่งเมียนมากลับมารักษาตัวยังประเทศไทยนะครับจึงขอให้ประชาชนที่ติดตามข่าวสารอยู่เชื่อมั่นในการทำงานของ สาธารณสุขจังหวัดตากครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ